ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องพ่อแม่พี่น้องพี่ปานาอาเนาะค่ะเบิกทรัพย์นาคีพาท่านผู้ชม ตามหมอดูตาทิพย์โค้งสุดท้ายเนาะค่ะงวดที่แล้วก็เขาเจ็ดสอง แม่นปานตาเห็นเนาะค่ะเลขซองลูกแก้วเมื่อนี้สิได้ตัวใดก็มาฟังน้ำกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางช่องนี้เด้อค่ะทางช่องก็เสนอไว้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
สวัสดีครับพ่อครับ
ไก่ไม่ไก่เว้นละยอเข้ามาแล้วครับพี่น้อง
อืม
ก็ถูกหลายบ่พ่อ
เว็บซี่ถือมา
พระเจ้าก็ถือแม่ทุกคนอยู่
งวดว่าหัน
พระเจ้าว่าซุ่มหนึ่งซุ่มบ่ซื้อว่าตัวเก่างวดก่อนนั่น
เออ
เขาก็เสีย
อืม บาดนี้มานี่ก็ตัวเก่านั่นล่ะของเก่าที่เฮาเอาไว้นั่นล่ะ
ฝันบ่พอ
ห่วยกับฝันนี้ก็ซุ่มเก่าซุ่มเก่านั่นว่ามา นั่งอยู่ดีๆมาสูบยา
อืม
เอ้ามันมาแต่หึงว่าแต่ดอกมามาสูบยามาอยู่นี่แตะโดนแล้วบ่นะว่า
อืม
แต่ว่าตายหมดแล้วล่ะซุ่มมันนั่น
อืม
โหตายได้บนห้าหกปีสิบปีแล้วบ่ซุ่มนั้น
หมู่เก่าว่าเถาะ
เออหมู่เก่า
แต่ว่าหมู่ซุมนั้นตายเบิดแล้ว
ตายหมดแล้ว มาสูบยาห้วนห้วนอยู่นี่แล้วมาสูบยาเอ้า นั่งขึ้นมา ลุกเบิ่งวันมาเอามาแต่หึงว่าแต่ดอกมาแต่โดนแล้วนะว่า
อืม
ซุ่มเก่า มันก็มาตัวเก่านั่นล่ะของเก่าเฮานั่นล่ะ สองศูนย์กับไอ้แปดเจ็ดเจ็ดนี่ล่ะ
ว่าบ่มีเปลี่ยนอะไร
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
สองศูนย์
เจ็ดเจ็ดนี่มาแห้ง
ครับเนี่ยก็แปดเจ็ดเจ็ด
เออแปดเจ็ดเจ็ด สองศูนย์ ล่าง
สองศูนย์นี่เป็นล่างบ่พ่อ
อืมล่างแต่ว่าซุมนั้น ทั้งกาฬสินธุ์ทั้ง ชัยภูมิทั้งเขาเจ้าซื้อไว้เลยที่มันเขาเจ้ามีอะไรซื้อไว้แล้วมันแต่เห็นน้ำลายน้ำมันเจ้านี่แหละไปไปเขาเจ้าซื้อไว้
อืม
อืม
เลขมันดังหลายทั้งนั้นเลย
ดังตัวใดคะตั้งคุณ
ก็ดังตัวนี้ล่ะสองศูนย์นี่ล่ะ
สองศูนย์
อืม
นี่ที่เฮาให้ไปนี่ล่ะ
อืม มันคือเก่า
เขาเจ้าเบิ่งว่าเจ้าใจมาแต่ไสว่าน้ำน้ำ YouTube กันนะว่า
โอ้
จึงหมู่เจ้าไล่ไปก็เจ้าเจ้าโทรมาถามพร้อมเด้โทรมาหาพร้อม
ค่ะ
อืม
จ้าเรื่องเรื่องคนก็ขอเบอร์โทรหลังไมค์ก็ให้โทร
มาย้ำอยู่ อืมอืม
อืม
นี่ล่ะมาซุมนี้เลขซุ่มเก่านี่ล่ะ
อืม
เห็นซุ่มเก่าแม่มาสูบยาแม่ตายแต่โดนไหนมันคือพ่อยังมาสูบ
ผู้หญิงผู้ชายค่ะมา
เป็นผู้ชาย
ผู้ชายหมดเลย
อืมผู้ชายหมดเลย
จักคนก็พอ
สองคนซุ่มเก่านี่
มาหลาย
โอ
ที่ลึงกัน
้
เคยอยู่เคยกินนำกันแต่ก่อนจะเป็นบ่าว
ที่มาแต่ตัวเก่าถึง
อืมซุ่มนึงก็ บักนึงก็ อายุเจ็ดสิบแล้วมั้งบักนึงก็ประมาณอยู่ไอ้ หกสิบ เจ็ดปี
อืม
หกสิบเจ็ดปี
พี่กับน้องเขานั่นแหละ
อีกผู้หนึ่งจักปีค่ะ
อีกผู้หนึ่งไอ้ เจ็ดสิบปี
อืม
หกสิบเจ็ดกับเจ็ดสิบปีโอ้ชื่ออายุก็ได้
เออผู้หนึ่ง หกสิบเจ็ด
อืม
คืออายุผู้ที่เพิ่นมาหา
อืม อืม
พ่อก็เลยว่ามันเด็กตัวเก่ามันยั่งบ่พ่อ
ก็ก็เลยตัวเก่ายั่ง
อืมครับ
เจ็ดถึงมาสองตัวซ้ำนะ
โอ้
เจ็ดเจ็ดอยู่ค่ะ
เจ็ดเจ็ดนั่นแหละแปดเจ็ดเจ็ดนี่แหละ
แปดเจ็ดเจ็ด
ผู้ซื้อผู้เดินกัน โพดไปนำเอา ไปตรงคักหลาย
อืม
เป็นตรงคักหลายเขาไปเฮ็ดผู้
เออแม่นดี
มันเก่านี่ล่ะ บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนก็ตามนี่ล่ะ
โอ้ตัวเลขนี่บ่มีเปลี่ยนแปลงอย่างตัวเก่าเนาะพ่อเนาะ
บ่เปลี่ยน
บัดนี้อันพ่อบ่ฝันอีหยังเลยบ่ตั้งแต่มื้อพุ่นมา
มันก็ฝัน กับฝันกับฝันแต่ซุ่มเก่าหมู่เก่าซุ่มเก่าซุ่มฟันนี่แหละ
โอ้ฝันอยู่แต่ว่าเห็นแต่ซุมเก่าอีก
เห็นแต่ของเก่าๆเออเห็นเก่าๆซุ่มเก่าๆเออ
อื ม
อืม
แต่ว่าเห็นผู้เสียผู้สาวก็เห็นซุ่มเก่าๆอยู่เสียเออ
เออ
แต่ผู้สาวที่จริงก็ มักเขาที่จริงมากหลายนี่ก็
อืม
เขาก็ตาย เป็นยี่สิบกว่าปีแล้วเขาตายรถต่ำรถส้น
โอ้ อืม
กรุงเทพ
อืม
อ๋อเขามาหา
ก็ซุ่มเก่าเขามาหา
อืม
ว่าง่ายๆก็ว่าฝันเห็นแต่เรื่องเก่าๆน่ะ
สิบ่มีศูนย์อีกบ่พ่อ
เก่าก็เก่าของเก่า
อืมสิบ่มาศูนย์อีกบ่นะ
ศูนย์กับศูนย์สองกันแล้ว
ศูนย์สองเลย
อ๋อ
เองว่าศูนย์สองมันมีหลายทั้งใดซื้อบ่ได้ส่วนมากมันซื้อบ่ได้เป็นเพราะว่าเขาโทรมา
โอ้ อืม
อืม
ว่าได้เบอร์โทรมันใช้ก็ว่าได้จากไอ้นี่ดำมูเจ้ามาไทยนี่แหละ
อืมครับ
วันนี้
เนี่ย
หมอหวังจะสะเดาะเคราะห์วันใดก็ค่ะสำหรับเอฟ
วันอังคาร
ซี
วันอังคาร
อืม
เฉพาะวันอังคาร
วันอังคารวันเดียว
วันเดียว
อืม
เสริมดวงพร้อม
อืมเสริมดวง
แต่ว่าดูดวงนี่เบิ่งได้ซุมื้อเลยบ่ค่ะ
เรื่องอะไรชั่วมือได้เป็นชั่วมือวันอังคารนี่วะ
วันอังคารบ่เบิ่งเลย
อืม
อืมวันอังคารบ่เบิ่งเบิ่งบ่ได้
วันพระเบิ่งบ่ค่ะ
อืม วันพระก็เบิ่ง วันพระก็บ่เป็นหยัง
อ
อืม
มือบ่เบิ่งนี่แต่วันอังคารกับมือบ่อยู่
ืม
โอ้แต่ว่าเสริมดวงนี่เสริมวันอังคารได้
อืมได้
คิดแต่วันอังคารมื้อเดียว
อืม
เสริมดวงสะเดาะเคราะห์
อืมก็พอ แต่มื้อนี้ก็มาหลายเด้อซุ่มมาว่าสิมาดูดวงมาก
โอ้
มาแต่ไกลๆก็มีมาดูดวง
ครับ
บ่คือพ่อว่าน่ารู้จักวันละคารพากันมา
อืม
ว่ามื้อนี้หยุดมื้อวันละคารพุ่นน่ะมื้อเจ้าขึ้นมื้อวันละคารว่าซั่น
อืม
<laughs> ขึ้นวันอังคาร
อืมโอ้โหจากบางหม่อง
อืม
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 บ่เบิ่งแต่วันพระเนาะ
อืม
ค่ะ
ชุดหนึ่งมากก็มาถามหมดเลยซื่อ
อืมโอ้จดไว้พร้อมบ่ค่ะ
อืม
เลยเขียนไว้ให้ตากฝนเกิดนี่ว่าเขาเจ้าขึ้นมามันตากฝนมันบ่ได้บ่ได้คานเว้านำพระเจ้าเลยกินในเรื่อง
เออ
โอ้ยตัวใดน่ะ
อืม
เขียน
แปดเจ็ดเจ็ดกับสองศูนย์ตัวเก้าอืม
อืม
อืม
นี่เท่านั้น
มีตำนั้น
อืมมีซ้ำนี่
บ่
แล้วก็
ครับ
ไปไส
อยู่หมู่หกเจ็ดกับเจ็ดศูนย์
อืม
หมู่ผู้ชาย มาหา
ผู้ชาย
สิเป็นห้าศูนย์ได้บ่คะเนี่ย
ห้าศูนย์รู้สึกว่ามัน บ่มีนะมันมาตัวนี้ล่ะ
อืม อันนี้เขียนไว้หน้าฝนตกถือว่าความก็เปียกนี่
เราเห็นเลขห้า เออ ไปว่างไว้พุ่นที่คนข้าเจ้า
อืมครับ
คาดเว้านำข้าเจ้าเลยจิ้มไว้หั่น
อืม อืม
ไปเออมึงเจ้าอยากได้อยู่ ข้างหน้าเด้อว่าสนอกว่างอยู่หั่นว่าสนอกหาเบิ่งว่าซั่นเขาเจ้าเขียนไว้เขาเจ้า
เออ อืม
<coughs> มีแต่เลขจานตาเท่านั้นได้ห้าศูนย์น่ะนะ
อืม
อืมเข้าไปเอาบ่ค่ะ
มาเล่นนำบ่เราก็อยู่วัดของเรานั่นล่ะ เราก็นั่งของเรานั่นล่ะ
อืม ห้าศูนย์ เลขพระเลขอาจารย์
เลขจานตะ
เพิ่นมาบอก หมอหวัง
มาเล่นอยู่นี่ประจำบอกให้ฟัง
อืม
อืมเพิ่นบอกสู่ฟัง
ว่าเลขมาใกล้เคียงกันอยู่ระหว่าง
อืม
งวดก่อนก็ใกล้เคียง เลขมันผิดกันเท่าละแต้มเท่าละมีหนึ่งเลขเล่านั่นของจานตะ ก็สิมั่งสมาธิอย่างเดียวดอกที่วัดเราต้องบัดเราต้องนั่นล่ะ
ครับผมอืม
มันเป็นน้องจานตะนั่นนะ บอกจานไปอยู่พุ่นละจานก็ได้
อ่าวันนี้ พ่อหมอมักตัวใดค่ะ
ผมก็ต้องตัวนี้แล้วเนี่ยแต่โตนี่แหละของเจ้าของนี่แหละ
อืม
ว่าแล้วของผู้ใดจะเคลียร์ได้
เออบ่แปลเป็นตัวอื่นเลย
อืม
บ่แปลเลย
อืม ตัวเดียวโดด
อืม
อืม
อันนี้เจ้าของซื้อบ่ได้ยังซื้อได้ก็ซื้อแล้วมันซื้อไว้ก็บ่ให้ซื้อ
ๆอืม อืม
บอกคนได้
บนเป็นบนล่างเป็นล่างซะก่อนนี่
คนมาเดียวเออ อืม
ผิดคู่บ่
แล้วแต่ของมันอ่ะ
อืม
ผิดแล้วแต่ว่าไปซื้อย่ำแล้วมันก็ ถือเขาก็บ่ให้อันนั้น
โอ้
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเด้อค่ะชอบจังตามออกมากระพานเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะโค้งสุดท้ายหมอหวังตาทิพย์ค่ะงวดที่แล้ว เอฟ ซี ก็ถือนำเพิ่นหลายหลายเนาะค่ะได้เจ็ดสองค่ะงวดนี้ก็มั่นใจสองศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดอายุหมู่ที่เสียไปมาหานะคะหกเจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ มีอาจารย์มาบอกห้าศูนย์เนาะค่ะค่ะ เอฟ ซี ก็ตีความฝันปุ
ไอ้แบบนี้มันพอแปดเจ็ดเจ็ดกับสองศูนย์นี่บ่
พ่อหมอเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าจะเป็นตัวใด
แปลตัวอื่น
ค่ะคอมเมนต์ได้เนาะค่ะตีเอาก็ได้สำหรับผู้ตีแม่นเนาะค่ะเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมฝากให้เด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ทางช่องนี้เด้อค่ะ